ตอนนี้นะครับแกงไก่หม้อแม่จูนเขาทำแกงเนื้อแล้วงั้นวันนี้แบร์พากินพาทำแกงเนื้อกันครับทำยังไงวันนี้เรามาลองทำกันดูครับแกงเนื้อหม้อแม่จูนเนี่ยเขาใช้เนื้อออสเตรเลียวันนี้เราก็ใช้เนื้อ AU เช่นเดียวกันนะครับเราจะนำมาหั่นขวางลายเนื้อนะครับเนื้อที่ใช้วันนี้เป็นส่วนของเสือร้องไห้มีติดมันด้วยล่ะครับผมจะหั่นชิ้นใหญ่เหมือนของเขาเลยล่ะครับผมหลังจากที่ได้เนื้อแล้วนะครับเราจะนำมาต้มกับกะทิครับกะทิที่ใช้ผมใช้เป็นกะทิกล่องเอานะครับเพราะว่ามันจะง่ายครับผมแล้วก็ตวงน้ำอีกหนึ่งกล่องใส่ลงไปเติมเกลือลงไปนะครับนำเนื้อที่เราหั่นไว้แล้วลงไปตุ๋นครับสัก2ชั่วโมงครับระหว่างตุ๋นนะครับผมจะช้อนมันเนื้อนะครับเห็นไหมครับที่ลอยหน้าเนี่ยออกมาเพื่อนำมาผัดกับพริกแกงครับ หลังจากที่เนื้อเปื่อยได้ที่แล้วนะครับเรามาเตรียมผัดพริกแกงกันครับเห็นไหมเนื้อนุ่มๆเลยหอมๆกะทิด้วยครับผมเราจะนำมันเนื้อที่เราช้อนออกมาผัดกับพริกแกงครับเราจะผัดพริกแกงนะครับกับมันเนื้อเนี่ยให้เข้ากันนะครับและระหว่างผัดพริกแกงจะเติมน้ำตาลมะพร้าวลงไปนะครับเพื่อลดความป่าลงของพริกแกงแล้วก็นำเนื้อที่เราตุ๋นได้ที่แล้วเทใส่ลงไปครับปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับเสร็จแล้วจะตามด้วยมะเขือยาวครับเราจะต้มให้มะเขือยาวเนี่ยเขานุ่มก่อนเพื่อดูดน้ำแกงเข้าไปตามด้วยใบโหระพาใบมะกรูดพริกขี้หนูสวนแล้วก็คนให้เข้ากันแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะครับแกงเนื้อไม่ยากลองทำกันดูนะครับ